ดวงชะตาวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มิใช่เป็นเพียงวันศุกร์ธรรมดาสามัญ หากแต่เป็นวันที่พลังงานแห่งจักรวาล และจังหวะแห่งกาลเวลา ได้โคจรมาบรรจบกันในตำแหน่งอันเป็นมหามงคลอย่างยิ่ง การจะดำเนินชีวิตให้ราบรื่น และไขว่คว้าโอกาสอันเลิศล้ำได้นั้น จำเป็นต้องมีความเข้าใจในกระแสแห่งดวงดาวและฤกษ์ยามอย่างลึกซึ้ง เพื่อใช้เป็นประทีปนำทางในการตัดสินใจและการกระทำทั้งปวง ปฏิทินจันทรคติและพลังแห่งฤกษ์ยาม ในทางจันทรคติ วันนี้ตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำ เดือน สิบ ปีมะเสง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์กำลังเสี้ยวลดแสงลง บ่งบอกถึงช่วงเวลาของการทบทวน สะสาง และเตรียมการเพื่อการเริ่มต้นใหม่ในรอบถัดไป แม้วันนี้จะไม่ใช่วันธรรมวสวนะ หรือวันพระ แต่ความพิเศษของวันกลับอยู่ที่การเป็นวันที่ได้รับการสถาปนาให้เป็นมหามงคลฤกษ์ถึงสองประการซ้อนกัน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากยิ่ง วันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ได้รับการยกย่องให้เป็นทั้งวันธงชัยและวันอธิบดี การมาบรรจบกันของสองมหามงคลฤกษ์นี้ สร้างพลังงานที่ทรงอานุภาพอย่างยิ่ง วันธงชัยซึ่งมีความหมายถึงธงแห่งชัยชนะ เป็นฤกษ์ที่ส่งเสริมการเริ่มต้น การแข่งขัน การรุกไปข้างหน้า และการกระทำที่ต้องการผลสำเร็จอย่างฉับพลันทันที เปรียบได้กับพลังในการออกรบและคว้าชัยชนะมาครอง ในขณะที่วันอธิบดี ซึ่งหมายถึงวันแห่งความเป็นใหญ่ ความเป็นผู้นำและความมั่นคง เป็นฤกษ์ที่ส่งเสริมการสถาปนาอำนาจ การวางรากฐานระยะยาวและการสร้างความน่าเชื่อถือ เปรียบได้กับพลังในการก่อร่างสร้างอาณาจักรให้ดำรงอยู่สืบไป เมื่อพลังทั้งสองนี้รวมกันในวันเดียว จึงก่อเกิดเป็นเรื่องแห่งการสร้างตำนาน กล่าวคือการกระทำใดๆที่ริเริ่มในวันนี้ ไม่เพียงแต่จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว อิทธิพลวันธงชัย แต่ยังจะมีความมั่นคง ยั่งยืนและกลายเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคต อิทธิพลวันอธิบดี จึงเป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเปิดกิจการ การลงนามในสัญญาสำคัญ การสมรส การซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะส่งผลต่อชีวิตในระยะยาว อิทธิพลจากฟากฟ้า การโคจรของดาวพระเคราะห์สำคัญ สภาวะบนฟากฟ้าในห้วงเวลานี้มีความซับซ้อนและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ภาพรวมของสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กันยายนนั้น จัดว่ามีความผันผวนสูง เนื่องจากมีดาวพระเคราะห์ถึง ห้า ดวง ที่โคจรย้ายราศี สร้างบรรยากาศแห่งการเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน และอาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้ง่าย ทว่าท่ามกลางความปั่นป่วนนี้ กลับมีแสงสว่างแห่งปัญญาที่เจิดจร่าเป็นพิเศษคอยนำทาง ดาวพุธหรือพระพุธ สี่ ทรงพลังที่สุดในรอบปี ปัจจัยที่โดดเด่นและเป็นคุณที่สุดในวันนี้คือ การที่ดาวพุธ สี่ ซึ่งเป็นดาวแห่งสติปัญญา การสื่อสารและการเจรจาค้าขาย ได้โคจรสถิตอยู่ในราศีกัน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด กันยายน ในตำแหน่งนี้ ดาวพุธได้มาตรฐานสูงส่งถึงสองชั้น คือ เกษตราธิบดี คือเป็นเจ้าเรือนของตนเอง และมหาอุด คือตำแหน่งที่ให้คุณสูงสุด พลังงานนี้ส่งผลให้สติปัญญาเฉียบคมเป็นพิเศษ ความคิดเป็นระบบ การสื่อสารมีพลังโน้มน้าวใจสูง การเจรจาต่อรองและการค้าขายจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ดาวเสาร์และพระราหู คู่มิตรใหญ่แห่งการเปลี่ยนแปลง ในระยะยาวอิทธิพลของดาวเสาร์และพระราหูที่โคจรสัมพันธ์กัน ยังคงส่งผลอย่างต่อเนื่อง ดาวคู่นี้เป็นคู่มิตรใหญ่ที่มักจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต และมีศักยภาพที่จะมอบโชคใหญ่ หรือโอกาสที่ไม่คาดคิดให้กับผู้ที่พร้อมจะปรับตัวและไขว่คว้า ดาวศุกร์ตำแหน่งแห่งความเปราะบาง ในทางกลับกันดาวศุกร์หรือพระศุกร์ หก ซึ่งควบคุมเรื่องความรัก การเงินและความสุขทางใจ กำลังโคจรอย่างรวดเร็ว หรือเสิร์ชและอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างเปราะบาง หรือเป็นตำแหน่งเสียหายในช่วงกลางเดือน สิ่งนี้เป็นสัญญาณเตือนให้ระมัดระวังปัญหาความสัมพันธ์ ที่เกิดจากอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง การตัดสินใจทางการเงินที่ผิดพลาด เพราะความอยากได้อยากมี และความรู้สึกไม่มั่นคงทางใจ ภาพรวมของดาวในวันนี้จึงเปรียบเสมือนกระดานหมากรุกแห่งจักรวาล ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาส เรามีรากฐานที่มั่นคงและเป็นมงคลที่สุด คือวันธงชัย อธิบดี ตั้งอยู่ท่ามกลางสภาวะแวดล้อมที่ผันผวน คือดาวย้ายห้าดวง และแรงกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คือเสาราหู กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในวันนี้คือ การใช้เครื่องมือพิเศษที่ดาวห่างดาวมอบให้ คือพลังสติปัญญาและการสื่อสารขั้นสูงสุดของดาวพุธ เพื่อทำการตัดสินใจที่เฉียบขาด คือได้รับพรจากวันธงชัย และวางรากฐานที่มั่นคง คือได้รับพรจากวันอธิบดี โดยต้องเอาชนะจุดอ่อนสำคัญ คือความเปราะบางทางอารมณ์ในเรื่องความรัก และการเงิน คืออิทธิพลจากดาวศุกร์ให้ได้ วันสำคัญและข้อพึงปฏิบัติ วันนี้ตรงกับวันพิพิธภัณฑ์ไทย ซึ่งเป็นวันที่ระลึกถึงการเปิดพิพิธภัณฑสถานสำหรับประชาชนแห่งแรกของประเทศไทย หัวใจของวันนี้คือการให้ความสำคัญกับความรู้ ประวัติศาสตร์และมรดกทางปัญญา ซึ่งสอดคล้องกับพลังงานของดาวพุธที่กำลังทรงอิทธิพลอย่างน่าอัศจรรย์ การเรียนรู้จากอดีตเพื่อสร้างสรรค์อนาคต จึงเป็นกิจกรรมที่ได้รับพรเป็นพิเศษในวันนี้ สิ่งที่ควรทำ หนึ่ง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ เหมาะอย่างยิ่งที่จะเปิดบริษัทใหม่ เริ่มโครงการระยะยาว เข้าทำงานวันแรก หรือจดทะเบียนสมรส สอง การเจรจาและทำสัญญา พลังของดาวพุธและฤกษ์ธงชัย จะช่วยให้การต่อรองราบรื่นและได้เปรียบ สาม การเรียนรู้และวางแผน เข้าคอร์สเรียน อ่านหนังสือ วางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจหรือแผนชีวิต จะได้ผลลัพธ์ที่เยี่ยมยอด สี่ การเข้าหาผู้ใหญ่ การขอคำปรึกษาหรือการเสนอโครงการต่อผู้มีอำนาจจะได้รับการสนับสนุน สิ่งที่ไม่ควรทำ หนึ่ง การตัดสินใจด้วยอารมณ์ โดยเฉพาะเรื่องความรักและการเงิน ควรใช้เหตุผลและข้อมูลเป็นหลัก สอง การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อิทธิพลของดาวศุกร์ที่อ่อนแออาจนำไปสู่การใช้จ่ายตามใจจนเกิดปัญหา สาม การก่อความขัดแย้ง แม้จะเป็นวันธงชัยแต่สภาวะดาวโดยรวมยังมีความเปราะบาง ควรหลีกเลี่ยงการปะทะที่ไม่จำเป็น